ครับจากเหตุการณ์ไฟไหม้ป่าภูหลงครั้งใหญ่นะครับเมื่อกลางเดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยทำให้พื้นที่ป่าต้นน้ำลำปะทาวแห่งสุดท้ายเนี่ย ถูกไฟไหม้อย่างเสียหายนะครับแปลงปลูกทั้งหมดนะครับตั้งแต่ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยถูกไฟเผาไหม้นะครับแล้วก็ แปลงที่เป็นป่าเดิมนะครับป่าดิบเดิมเนี่ยก็เสียหาย เยอะมากนะครับเป็นครั้งประวัติศาสตร์ฉะนั้นเนี่ยทางคณะกรรมการเพื่อฟื้นฟูป่าภูหลงเนี่ยได้คุยกันนะครับว่าจะร่วมกันฟื้นฟูป่าแห่งนี้กลับขึ้นมาใหม่นะครับ ขั้นแรกเนี่ยเราจะทำการปลูกถั่วให้ทั่วภูนะครับโดยการหยอดถั่วเพื่อที่จะให้ถั่วเนี่ยเป็นตัวคุมหญ้านะครับไม่ให้หญ้าเนี่ยเกิดเยอะเกินไปแล้วก็ จะช่วยลดเชื้อไฟในขณะเดียวกันเนี่ยพวกสัตว์ต่างๆเช่นลิงหมูป่าเนี่ยก็จะได้อาศัย ผลผลิตจาก ถั่วนะครับในการประทังชีวิตในช่วงฤดูแล้งนี้นะครับเพราะว่ายังไงก็ขอเชิญชวนนะครับมาร่วมกันฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำปะทาวนะครับ 21-22 พฤษภาคมนี้เจอกันนะครับ
ป้าจะเป็นลมละ ไหม้เยอะขนาดเนี้ยเนาะ
ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อขุดหลุมปลูกถั่วค่ะ
โอ้ขุด
อันนี้จะค่ะ
ปลูกถั่วอะไรทำไมหลุมลึกถึงขนาดนี้เหมือนขุดหนูเลยอ่ะ
อ๋อก็ มันจะได้ โตไวๆไงคะหยอดลึกๆค่ะ
อ๋ออย่างนั้น อันโอ้โหกว่าจะได้แต่ละหลุมมันแบบ มันทั้งวันมันจะได้ถึง10หลุมไหมนะครับเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะแข็งแรง
มัน โอ้โหต้องยอมรับที่แบบนี้ดีกว่ามั้งครับเนี่ยก็คือครับคือการปลูกถั่วที่ถูกต้อง เป็นความรู้มาจากบรรพบุรุษก็คือแบบวิธีง่ายๆก็คือ ใช้แบบนี้ครับ ขั้นแรกเนี่ยคือเราใช้ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่นี่คือตัดเป็นปากฉลามเพื่อ แบบง่ายๆเพื่อจะสับลงดินให้มัน จึ๊กพอดีเป็นหลุมแล้วก็ สับลงหยอดลงไปลงหลุมปุ๊บ แล้วกบ ใช้เท้ากบ แล้วก็เดินไปอีกประมาณสัก ครึ่งก้าว สับลงอีก เอาไม่มั่นใจเอาอีกหนึ่งครั้ง นี่ ได้เม็ดถั่วมาก็ หยอดลงไป ใช้เท้ากบ แล้วก็สับไปอีก นี่เป็นแบบวิธีมาตรฐานและรวดเร็วที่สุดในการปลูกถั่วแบบภูมิปัญญาดั้งเดิม
หนึ่งเมล็ดนี่คือเด็กน้อย ที่เฝ้ารอคอยวันเติบโต เพื่อเผชิญ สุขทุกข์ในโลกกว้างใหญ่ หนึ่งชีวิตนี้คือความหวัง ที่ต้องเดินทางไกลแสนไกลขอส่งใจ
ไม่ได้นะครับต้นไม้นี่เพิ่งแตกใหม่ระวังอย่าเหยียบนะครับ
ฝ่าฟันไปพร้อมกับเธอ หนึ่งเมล็ดนี่คือชีวิต ที่ยังคงรอการพึ่งพา แสงตะวัน และหยาดฝนบนฟ้ากว้างใหญ่